เพรอท่านเป็นหลักให้นะครับส่วนพวกเราก็รวมโมทนาบุญอาจากนี้ไปก็กลับในมวลกบายจารแต่ดำเนินการเลยตามสาธุสุขภาพดีขึ้นตอนนี้แม่ซีฟ้าแล้ววะโทรมาลุงตามรับจะภาพไอสกรีน

Kisah, teri, kerang. Namang buta sapapa ka watto Buhabpha ka na masehe กรม,ม,มสามวัจิกรรมสี่มโนกรมสามบาปกรรมเราได้เลยที่ข้าพเจ้าทั้งหลา ต่อหน้าและรับหลังมีเจตนาและไม่มีเจตนาขอให้พระเดชทตาจอดทโฮอาโหสิกาให้แก่ข้าพปเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวรเป็นภัยต่อไปในภายภาคหน้าอันเดบุญกุศลเราได้ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วมีการในทาง ต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่กรอมัน่นนเป็นร่มโพรมองทาของศิธญานุสีทั้ง,งบรรพชิตและคฤรหา ที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วขอจงเป็นพระวะาใจให้ข้าพระเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมเพื่อนำตนใน้พ้นจากความทุกข์ ถึงสุขอันไพ่บนดาวคือมากฝนพระนิพาน,าาน,านในอนาคต,ตการทุกท่านทุกคน Hatha Pahala อหังขะมาเมตุเมหิเปัมขเมตตภังอะหังขะมาเมตุเมิเปเมเมตตภังอะหังขะมาเมตุเมหิเปเมขเมตตภังอะหังขมาเมตเมหัเเมมตตัง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมบาปกรรมเราใดแล่ที่คณะสิตยานุสิตทั้งบันปจิตและกระหัตอาจจะังพังพาตประมาตลุงตาที่มีเจตนาก็ดีไม่มีเจตนาก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีดังที่กล่าวมาแล้วหลวงตาขอโทษ ้ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรเป็นภยัยต่อไปในภายภาคหน้าบุญกุศลเราใดที่คณะสงฆ์ที่เป็นศิยานุสิตตลอดทั้งญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญมาน้อมถวายลงตา หลวงตาขออนุโมทนาสาธุการส่วนคุณงามความดีบารมีทรรมเราได้ที่หลวงตาได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นขอแบ่งปันในท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายทุกรูปทุกนามทุกท่าน์ทุกคนที่ขึ้นมาแล้วก็ดีไม่ได้มาก็ดีขอจงมีแต่ความสุขความสงบความเจริญความเจริญ พระพุทธเจ้าตลอดไปและขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรมนำตนในพ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขตราบืือรัคผลพนิพานด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเถิดสาธุนิพพานาอิม

截图，截图 <laughs> <c oughs>。